กระทรวงวัฒนธรรมจัดงานสืบสานประเพณีถวายเทียนพรรษา 10 วัดในกรุงเทพมหานคร นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถแห่เทียนพรรษา กิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา 2563 โดยมีนายกิติพันธ์ พานสุวรรณอธิบดีกรมการศาสนา ผู้บริหารผู้แทนหน่วยงานกระทรวงวัฒนธรรมและองค์กรเครือข่ายร่วมในพิธีภายหลังปล่อยขบวนรถแห่เทียนพรรษา นายอิทธิพลคุณปลื้มได้ให้สัมภาษณ์ว่ากระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาจัดพิธีปล่อยขบวนรถแห่เทียนพรรษาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา มีหน่วยงานในกระทรวงวัฒนธรรมและองค์กรเครือข่ายร่วมเป็นเจ้าภาพนำเทียนพรรษาไปถวาย 10 วัด สืบสานประเพณีดีงาม อาทิวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก วัดปากน้ำภาษีเจริญ และวัดสามพระยาเป็นต้นนายอิทธิพลยังกล่าวต่ออีกว่า กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 6 กรกฎาคม 2563 ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค รวมทั้งรณรงค์ให้พุทธศาสนิกชนรักษาศีล ลดละเลิกอบายมุขตลอดพรรษา โดยการจัดกิจกรรมทุกประเภทให้ปฏิบัติตามคำแนะนำการป้องกันควบคุมโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัด
กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้เห็นถึงความสำคัญของ กิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีโดยเฉพาะยิ่งความสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับซึ่งวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาถือว่าเป็นวันสำคัญยิ่งของพุทธศาสนิกชนนะครับซึ่งในตลอดสัปดาห์นะครับก็จะมีการหล่อเทียนพรรษาแล้วก็วันนี้นะครับจะเป็นขบวนปล่อยขบวนรถแห่เทียนพรรษานะครับที่จะไปถวายต้นเทียนพรรษายังวัดวาอารามต่างๆทั้ง10วัดนะครับซึ่งจะมีหน่วยงานของกระทรวงวัฒนธรรมเป็นเจ้าภาพนะครับและทางเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ